ไทยพระท่านครับไทยพระท่านโยกพระท่านบนขึ้นพร้อมกัน เอา ผ่านมาผ่านมาเอาเอาเอาโอ้ยโอ้โห โอ้ยทั้งบุญกับโอ้ยน้อง มันขึ้นคนละ ขึ้นพร้อมกันขึ้นพร้อมกัน โอ้ย สุขเสมอมันเสมอมันแค่เก่า ยาที่สุขโศกเศร้าคือจังแห้งเบื่อก่อยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ มื้อนี้กองปราบปลาเฮาจอมยุทธเซียวลงเป้าสิพามาเบิง เบิงปลาน้ำแดง เป็นหยังคือเอิ้นว่าปลาน้ำแดง ปลาน้ำแดงก็หมายถึงว่าน้ำมันท่วมครับถ้าน้ำท่วมมากน้ำก็เปลี่ยนสีเป็นสีขุ่น เพิ่นก็สิเอิ้นกันว่าปลาน้ำแดง คือจังสีละครับ ตอนนี้น้ำมันท่วมครับตอนนี้คือน้ำท่วมก็เลยเอิ้นว่าปลาน้ำแดงครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเด้อกองปราบปลานี่ละ สัญลักษณ์แบบนี้ละ ใน YouTube ในเพจในกลุ่ม ติดตามได้ครับ หักแพงกันที่เก่าละครับผม ไปสิพาไปเบิ้งมาแจมืออยู่บ้าน หนองเท่าตำบล วังหลวงอำเภอเสลภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ด ตามมาแจมือหลังจากมือนั้น มันบ่ได้ช็อตเด็ดปานใด นะครับมาหอดชิวของพระเอกเฮา นี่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 
ตั้งอกตั้งใจพ่อแม่พี่น้อง
ใส่เสื้อกองปลาปลาอยู่นี่
ปูปลาหน้าหน้ามือพี่น้องคนมาเยี่ยมมายามกวงไก่ไว้แย่ แย่ไก่หน้าไก่ตาบ้านพี่บ้านน้องคน หนึ่งสองสามไป
แต่ละผืนออกงามอยู่ดีเลยครับ สุดยอดดีๆว่านแหนี่
ไปดีหางดีเนบสมบูรณ์ เอาเสมอขานั่นเจอเลิกเจอ เอาเจอเลิกเจอก็
ให้เบิ่งทีมงานเฮา สิมันทอเพิ่นบ่
โอ้ยเจอเลิกเจอก็ถูกของเลยเนาะ เบียร์ค้างเลยก็ได้เบียร์ค้าง กูขึ้นกูขึ้นก่อนมึงเยอะ
โอ้ยมาหาปลาไปดอกกระสัน โอ้
ค่ายเบิกฟ้าขึ้นก่อนหมู่
ยไข่เบิกฟ้าแล้วมานี่ลี
เป็นไดปลาดีใส่กลางแหเลยเนาะ
โอ้ย แต่สดๆจ้ะพี่
ไอ้พวกนั้นของนาฐานเนี่ยต้องคิดเลยพูด เบิ่งเลยครับเบิ่งเสียเท่าขึ้นมาครับเจอแล้วเจอครับ
โอ้โห ว้า ทีมงานเบิกฟ้าเพิ่น มานี่เราไว้ดีตัวละ อ้าวถึงคิวผู้อาวุโสแล้วครับ เอามันมานได้ป่าเด้อ ให้มันหล่นเผา ให้มันหล่นเผาไปเลยเฮ้ย จะไปใส่บาทนี่ จะไปใส่จะไปใส่ เออเต้นแล้วบาทนี่ ฮ่าฮ่า สู้เขาสู้เขานะ เราเชียร์ทีมงานเราครับนะ อ่า ผู้อาวุโสเฮา สู้เพิ่นสู้เพิ่น สู้เพิ่นผู้เฒ่าสู้เพิ่น ลึกจึกเถอะว่าบัดนี้ โอ้ย มาเร็วมาเร็ว โอ้ เอาเอาเอาขึ้นมาเบาขึ้นมาเอ้ยโอ้ยโอ้ยปาดโอ้ย โอ้ข้าก็เนี่ยแหละ คือตอนนี้มันอยู่ในป่าเลยครับผม มันก็จะออกจากป่านี่ ออกก็พี่ครับ ตอนนี้อยู่ในป่านี่ยุบยับยุบยับเลยครับป่าตอนนี้ โอ้ยมันไม่หน่อยอยู่ในป่านี่ ถ้ามันออกมาก็ อาญะเลยล่ะครับคันมันออกมา ครับดอกเมื่อกี้เพราะไงเรายังปลดมาท่านแล้วอยู่นี่ จักหลายยังหน่อยไปเบิ่งรถหุ่น โอ้ยปลดมาท่านแล้วได้ดอกหัน รอบนี้แข่งขันกันด้วยสีหมวกครับทางนั้นสีหมวกชมพูครับผม อ่านาทานนี่ก็หมวกกันน็อกเลยล่ะครับผม ใส่หมวกกันน็อกใส่เลยว่าท่าน ทางนี้หมวกเท่าครับหมวกเท่าหมวกดำ อ่ากำลังเตรียมพร้อมครับ แข่งขันกันที่หมวก ฮึด เอา เอา มันจะไปใส่หมวกใดที่เด็ด ทั้งนั้นหมวกสีชมพูครับทั้งนั้นหมวกสีชมพู สัญลักษณ์คือหมวกสีชมพู ทั้งนี้หมวกกันน็อกกับหมวกเท่าครับผม อ้าว อืมอืม โอ้ย หมวกเท่าขึ้นมาแล้วครับหมวกเท่าขึ้นมาแล้ว อืมในระดับหนึ่ง โอ้ย หมวกสีชมพูทีมงานเบิกฟ้าคือคักที่นอ <laughs> โอ้ย มา มาเฮามา หน้าฐานครับหมวกกันน็อกนี่
ย่านไหนเราขอสิเมียบัด
ฮึดโอ้ยโอ้ยปาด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  ปาดโอ้ยแก้ว ปวดดอกตัวปลาก็ได้ โอ้ สามหาเลยนะ
ปลาสามหาครับสามเส้นต่อสองหามือนี้บ่ได้ดึกสองหามันอยู่นะ
ครับผมครูต่อไปลงสู่สนามครับ ขึ้นสู่ฐาน ขึ้นสู่ฐานครับ ทางทีมงานเบิกฟ้ายังห่างแหว่าท่านแล้วเอาแล้วแล้วว่าท่าน อ่า เอาจัดไปด้วยใจที่มั่นคง โอ้มองหันห่าง ทางนั้นห่างนี่ มันว่าจอดกันน้องหันเนาะ มีรุ่นบ่มีรุ่นบ่ มีรุ่นวัดสุรอมีรุ่นวะ ตึกตึกจังหน่อยอยู่ตัว บ่บ่ว่าหันห่างกันแน่จังหน่อยอยู่เด้ อือ เป็นยังไงช็อตนี่เป็นยังไง อ้าวกำลังสุดรอแหสีชมพูนี่ โอ้ยเห็นสีชมพูพลาดแล้ว นั่นมันจะขวางมันบ่เหรอ ไปเฮาไปเบิ่งทีมงานเบิกฟ้าเพิ่นก่อน หน้าท้ามันต้องได้ขึ้นดอก สาวกันมาป๋าสาวกันมาทีมงานเบิกฟ้าดัน สิสูสีกันว่ากับหน้าฐานนี่ เอาเป็นยังไงจังไดจังได โอ้ยทีมงานเบิกฟ้าหางขาด <laughs> มาหน้าฐานมาหน้าฐาน มาหน้าฐานมาหน้าฐาน หน้าฐานมาหน้าฐาน โอ้ยรอบนี้ว่าเท่าไรจัก ทีมเลยครับรอบนี้ บ่หมานครับรอบนี้ ดอกนี้น่าสิดีดอกนี้น่าสิดีครับ อ่า มาเชียร์ผู้เฒ่าไหมครับท่านผู้อาวุโสรอบวังหันเล่า ล่นพ่อเลยครับรอบวังหัน รอบนี้เราสิเป็นยังไงรักษาแชมป์ได้บ่ ตามมาเบิ่งครับตามมาเบิ่ง เป็นไงทีมงานเบิกฟ้าทั้งนั้นเป็นยังไง ต่ำอยู่บ่ครับ <laughs> สู่ผู้อาวุโสได้บ่เนาะ โอ้ พี่พี่พี่ผู้อาวุโสกำลังมาแล้ว ฮึดฮึดฮึด ฮึดฮึด เอา สองมาแล้วสองมาแล้ว เอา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 โอ้ยคือเก่า โอ้ย คักจะพอ อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าทิศจะเฝ้าใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เต้นครับเต้น
อุ้ยเอาอันคือว่าไงเด้อบังกันเด้อ หน้าฐานครับนี่หน้าฐาน
สามเส้นสามเส้น
อืม เอาเอาเอา เบิกฟ้าจะเฝ้าขึ้นเด้อเบิกฟ้าจะเฝ้าขึ้น อุ้ย อย่าฟ้าเด้อเบิกฟ้าโอ้ยโอ้ย แจ๋วแจ๋วโอ้ยโอ้ยว่างบาที่มันละ เอามามามาเบิกฟ้ามาเบิกฟ้ามา เบิกฟ้ามา เป็นยังไงเป็นยังไงเบิกฟ้า เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอ้ย โพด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  โพดแล้วโพดไอ้เหี้ยไปน้องทางคนน่ะโอ้ย นี่ครับรอบบังคัน อันเนี้ย โอ้สุดร้อนกับหมันพ่อใหญ่กับหมันโอ้ย วดวดวด นักกีฬาลงสู่สนามครับ เบิ่งทีมงานเบิกฟ้าเพิ่น ทีมงานเบิกฟ้ากำลังห้างแห <laughs> รอครับรอครับรอทีมงานเบิกฟ้าเพิ่น เรียบร้อยครับประจำที่ ใส่คาถาลงได้ใส่คาถาไหม <laughs> กำลังท่องมนต์ครับ คาถาเรียกป่า เตรียมตัวไป ฮึด ฮะ เต้นบ่ปลาเต้นบ่ ปลาที่เต้นบ่
มันบ่สำรวจคือเพิ่นไหม
คืนแรกขึ้นมาแล้ว เราห่าวไว้เราเข้าใจวันว่ามี อืม ผืนแรกมาแล้ว
มันบ่หาวคือเพิ่นเนาะ
พื้นหน้าฐานครับพื้นหน้าฐาน หมุนสะก้อนที่งานบอกว่าหมุนสะก้อน หมุนไว้สะก้อน สัวหน้าฐานนี่
หาทันบ่ บ่เป็นปานใดครับรอบนี้
ฮะ
บ่ถือใจปานใด
นาถืออันเพียกล็อก
บ่ถือใจปานใด
ฮึด ฮึด อันนี้ต้องใช้สีแหได้ครับ โอ้ได้ผสม ฮึดโอ้ยอ่า เล็กๆน้อยๆ ไปพุ่นบาทนี่ ทีมงานเบิกฟ้า โอ้ย ห่วย ทีมงานนี่คือหมันสิเนาะ โอ้ย บรรยากาศบ้านเป็นกับ บ้านน้องเท่า บ้านน้องเท่านี่ตำบล วังหลวงครับอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เห็นวัดป่ตอนนี้พระก็กำลังสวดอยู่เดี๋ยวนี้ วันศีลวะครับมื้อนี้ คาดว่าที่เป็นวันศีลว่าเป็นวันศีลกับก่อนวันศีลอยู่ดอก ผมก็จำจำมือจำเว้นบ่ได้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตอนนี้คือน้ำมันท่วมครับผม น้ำท่วมเลยครับตอนนี้คือน้ำท่วม เบิ่งปลาอันบ่อนที่พุ่น เอ้ย เหลือเป็นตะลังค่าบวชนี่นะครับ บ้านหนองเทา ตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด นะไป ไปเบิ่งเพิ่นว่านป่าไหม ตอนนี้ก็ไหลครับอยู่ในไหหน้านั่นน้ำท่วมนั่นพุ่นเบิ่งเบิ่งป่าบ่อนพุ่น กลับมาสู่สนามอีกครั้งหนึ่งครับหลังจาก ขอเวลานอกไป สาวนาที อ่านี่เสือเท่าครับ ทั้งหน้าฐานเสือสีน้ำเงินครับ ทางทีมงานเบิกฟ้าวันเด่นชัดเลยครับสีสมครับผม นี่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  สีสมเลยล่ะทีมงานเบิกฟ้าเพิ่น นี่ครับบาทว่าขันดอกเดียวเลย บาทเดียว คำผานเอ้ยมึงบ่ได้มานำเข้าเจ้าดอกมึง เมื่อวังเราคำผาน <laughs> ตอนนี้นักกีฬาก็พร้อมแล้วแต่ปลายังไม่พร้อมนะครับ นักกีฬาพร้อมแต่ปลาไม่ได้พร้อม อ้าวไอ้ที่เป็นพระเอก ไอ้ที่ได้แชมป์ นักกีฬาจงขึ้นศอกด้วยแห
สาม ก้อนหินที่ลงความสามได้บ้างเนี่ย
อ่ะ
วันนี้ก้อนหินที่ลง
<laughs>
เอาเห็นตั้งไหนบ้าง
เฮ้ยอู้ อุ้ยเบิ่งมึงเต้นบ่เต้นบ่เต้นบ่ ดอกนี้สิเต้นบ่ ปลาสิเต้นบ่ดอกนี้ มาครับมา ดอกแรกทั้งนี้ละก่อนโอ้ยทั้งคนขึ้นสิขึ้นก่อนเนาะบาทนี่เนาะ ไปจังไดคือสิท่าน โอ้ยโอ้ย จิ้วเลี้ยวจิ้วเลี้ยวทั้งนั้นก็จิ้วเลี้ยว ทั้งนี้ก็จิ้วคือกัน โอ้ยบางทีมงานเบิกฟ้าแล้วกัน โอ้บ่ปานใดครับดอกนี้บ่ปานใดทีมงานเบิกฟ้า โอ้ยโอ้ย บ่ประทับใจครับเราว่าดอกนี้บ่ประทับใจบันไดว่าท่าน ครับผมกำลังลงสู่สนามอีกรอบหนึ่ง สิเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ พอใหญ่แล้วถึงมาแจมือส่วนนั้นคือทีมงานของเขาเองครับ อ่านั่นคือทีมงาน กองปราบปลาเดี๋ยวป้าไปเบิ่ง หันหลังกันนะชมพู่ หันหลังนะยักษ์บาทเนี่ย นี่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 ครับ เสื้อชุดลุยครับ ชุดลุยสมัยตะกอนนั่น กับผมในสามตำแหน่งคือเก่าครับ ฟ้าเสือเขียวคือแชมป์เก่าครับ อ่า ส่วนทางทีมงานเบิกฟ้านั่นก็มี เสือสีน้ำเงินครับ อันนี้คือทีมของเฮาครับกองปราบปลา อยู่หน้าฐานเลยครับตอนนี้ สุดรองเฮาอยู่หน้าฐานเลย มาเชียร์กันว่าเฮาจิต ได้หลายก็เพิ่นว่า เฮาจิต แซงแชมป์เก่าเพิ่นได้บ่คือยังฟ้าเสือเขียวนี่ ท่านผู้อาวุโส อ่ามาลุ้นมาเชียร์กันครับณเวลานี้ถึงนาทีระทึกใจแล้ว ใกล้แล้วเตรียม ตัวไป อ่า มาเชียร์กันครับวันนี้มาเชียร์กัน ทีมเฮาสิเป็นใด ให้มันหล่นเผาเด้อ มาครับมา มา พ่อใหญ่ห่าวขึ้นมาหอด อันนี้แล้วพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ห่าวแล้วใกล้สุดแล้วครับ มานบ่นอดอกนี่นอพ่อใหญ่เอ้ย เรารักษาแชมป์ไปสองสมัยเมื่อกี้นี่ หล่นเผาสองเถื่อเล่าอยู่ได้เลยสบายใจ คือ อืมเป็นยังไงพ่อใหญ่เป็นยังไง <coughs> อืม อืมอืม แชมป์ แชมป์เฝ้าแชมป์เฝ้าอะไรสี่หาโต อ่ามาหอดพระเอกของงานเฮานี่แหละ เป็นจังไดน้อเป็นจังไดน้อ
ผมมีอย่างนี้นี่
หมานคือเพิ่นบ่
ผมมีตัวเมีย
ง่วย
ผมหัวไปทานละ สามตัว
โอ้ อ้าวโอ้ยมันก็ถึงหลายบันตัว <laughs>
จะรอดนะ
ครับผมเขาก็ต้องจากลา มันก็ค่ำแล้วมันนี้ ตอนนี้ก็หกโมงแรงผ่านไป เบิ่งป่าทีมงานเขาก็ตัวงามอยู่เลยครับ อืม ก้อยก้อยก้อยปิ้งปิ้งปิ้งกินกับตำบักหุ่ง มือหนาค่อยมาไหม มือนี้ กราบสวัสดีครับ